หนึ่งต้นก็ใหญ่เป็นแพแบบนี้เลย ไง แช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ ง่ายๆ
ちょっと食べる？
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่แหม่มพามาเก็บผักชีค่ะ เห็นผักชีไหมนี่คือผักชีนะคะที่แม่แหม่มโรยด้วยเมล็ดแก่ไว้นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะ เมื่อปีที่แล้วโรยไว้ช่วงสักประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองค่ะนี่ แล้วตอนนี้ก็คือเขาข้ามฤดูกาลมาแล้วนะคะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวรากเขาจะใหญ่มากๆเลยแม่แหม่มจะขุดผักชีค่ะ เพื่อเอารากไปแช่แข็งค่ะ คือช่วงหน้าหนาวอะค่ะ เขาจะเป็นแบบแพแบนๆแบบนี้ แต่พอเริ่มอุ่นขึ้นพอเขาได้ฝนใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นกอใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้แม่แหม่มจะเก็บไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นแก่จะปล่อยไว้ต้นแก่ แต่ด้านในเนี้ยค่ะ แม่แหม่มอะจะ อยากจะเอารากไปเก็บแช่แข็งไว้กินนานๆค่ะเพื่อนๆค่ะ จะถอนก็กลัวแบบกลัวรากขาด โอ้โห โอ้โห อื้อหือ โอ้โหเพื่อนๆค่ะดู รากใหญ่มาก นี่ค่ะ รากขาวๆอวบๆเลย นี่ค่ะ โอ้ยใบหน้าเอาไปกินกับสาคูเนาะ นี่คือผักชีหนึ่งต้นนะคะ รากจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ผักชีต้นใหญ่ไหม นี่ยังไม่แก่นะคะ ยังอ่อนอยู่ นี่ โอเค เดี๋ยวแม่แหม่มจะค่อยๆถอนค่ะ โอ้ รากขาด โอเค <laughs> ไง ไงอะลูก มีผักชีไหมเนี่ย เห็นไหมแม่ถอนผักชีเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> ดูค่ะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นก็ใหญ่เป็นแพแบบนี้เลย แค่นี้แม่แหม่มก็จะมีรากผักชีนะคะ แช่แข็งนี่เก็บไว้กินนะคะ เห็นไหมนี่ ก็มีเด็กๆเนี่ยมาเล่นกันอยู่ในสวน ผักช่วงนี้นะคะ ที่แม่แหม่มเก็บกินได้ในสวนนะคะ ก็มีบรอกโคลีช่อค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ โอ้นี่ค่ะ พอเราตัดออกไปตัดออกไปเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาอีกค่ะ เขาเรียกว่าบรอกโคลีช่อค่ะโอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะเอามาล้างล้างดินนะคะ ล้างดินออกตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปล้างในบ้านอีกทีนึง โอ้โหดูรากดิ รากใหญ่มาก รากใหญ่แต่ว่าไม่แก่นะคะ ยังไม่แก่นะ ยังอ่อนๆอยู่ เนี่ยแหละค่ะ ปล่อย ปล่อยผักชีให้ต้นแก่นะ พอแก่แล้วเขามีลูก มีเมล็ดนะคะ ปล่อยให้เมล็ดแก่แล้วเราเก็บไว้ เวลาแม่แหม่มโรยนะ แม่แหม่มแค่หว่านเลยค่ะ ไม่ ไม่ต้องทุบ ไม่ ไม่ต้องอะไรก็ขึ้นค่ะ ถ้าเป็นเม็ดแก่จากต้นพันธุ์นะคะ โอ้โหดู ส่วนใบนี่ก็เอาไปใส่แกงจืดหรือว่าเอาไปใส่ในไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวทอดใส่ใบ ผักชีค่ะ หรือว่ากินเป็นสลัดค่ะ ใบสลัดสดๆ เพราะแว่นชอบมาก ใบก็กินเป็นสลัดได้ ง่ายตาหวานลูก ค่ะ พอล้างแล้วนะคะ ก็จะได้รากผักชีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ แม่แหม่มตัดประมาณนี้ค่ะนะ ตัดให้มีก้านใบติดไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ารากผักชีอันไหนใหญ่ๆนะคะ แบบเนี้ย รากเนี้ยใหญ่มากเลย อันเนี้ยค่ะ หนึ่งราก หนึ่งรากใหญ่ขนาดเนี้ย แม่แหม่มก็เลยผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราแม่แหม่มอ่ะ ก็จะเอาใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ หุยดีใจมากเลย ได้เสบียงแล้วค่ะ ได้เสบียง แล้วทีนี้ก็เก็บแช่แข็งไว้นะ ไว้กินนานๆเลย เนี่ยแหละค่ะ เป็นแม่บ้านต่างแดนเนาะ ยังไงก็ชอบกินอาหารไทย มีอาหารไทยให้เราได้กินทุกวัน มันก็มีความสุขที่สุด นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ โอเค กดกดเอาลมออกหน่อยจะได้ประหยัดพื้นที่ในการแช่ตู้เย็น แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าทำกะหรี่ปั๊บใช่ไหมกะหรี่ปั๊บอะค่ะ ใส่รากผักชีแบบนี้เนาะตำหอมๆเลย กุ้งกระเทียมพริกไทยค่ะ กุ้งกระเทียมพริกไทยโนอาก็ชอบกิน อย่าลืมนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่แหม่มมาเหลือ เหลือต้น เหลือต้น ต้นไว้เพื่อที่จะให้เป็นต้นแก่ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ จะออก ออกเมล็ดแก่นะ เยอะมาก แล้วเมล็ดแก่ที่เราได้จากต้นพันธุ์แบบเนี้ย เอามาปลูกต่อค่ะ มันจะขึ้นง่ายมากเลยนะ มันจะขึ้นง่ายค่ะ แม่แหม่มแค่แค่หวานหวาน อันนี้ก็แค่หวานหวานไปเองไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นเอ่อรากผักชีเนี่ยที่ปลูกตั้งแต่แต่หน้าหนาวใช่ไหมคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาข้ามปีมาแบบนี้ค่ะ รากจะใหญ่ รากจะใหญ่มาก อันนี้แม่แหม่มรีบเก็บเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแก่ ถ้าสมมติว่ารากผักชีแก่ใช่ไหมมันจะเป็นเสี้ยนเสี้ยนเวลาเราตำ อันนี้รากใหญ่นะ แต่ไม่เป็นเสี้ยนนะ มันยังอ่อนอยู่ เนี่ยค่ะ รากใหญ่แต่ว่าอ่อนไม่แก่ แต่ว่าถ้าเราอ่ะเก็บช้าไปกว่านี้จะแก่แล้วโอ้ยแค่นี้ก็กินกินได้นานแล้วเนี่ย แค่นี้ก็กินได้นาน สามถุงเลยอ๋อแล้วแม่แม่เก็บล่วงหน้าไปแล้วถุงหนึ่งสี่ถุงแล้วตอนนี้แล้วในสวนยังมีอีกค่ะ เดี๋ยวจะก็ทยอยทยอยเก็บ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่แข็งเลยค่ะ แช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ ง่ายๆ แช่สดๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อนๆค่ะกับข้าวเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกงจืดไข่น้ำของเราใส่ผักชีนะคะ ใบผักชีเยอะๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นไส้ใหญ่นะคะ ผัดกิมจินะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้พ่อลูกกินกัน
ロなのロロン。
これは
กินกัน
これは何？
じゃあ、お肉。
น่ากินหมูย่างมิโซะสิลูก
あ、ポルームスキムチは。
ลืมซื้อกิมจิเหรอ
うん、なんかね。
หมูย่างมิโซะลูกหมูอยู่ข้างในอะลูก
これ。
ね。
これは何？
อันนั้นไส้ไงลูก
え？
ไส้
わあ、マが好きなやつ。
ก็ลองกินดูสิว่าหนูจะชอบไหม
うん。
うまい？
おいしいよ。うん。
うん。うん、おいしいよ。
うん。
กินหมูค่ะนะลูก
うん。
แล้วก็ซุปกันนะซุปอร่อยนะ
うん。
うん。
ไม่ได้นั่งกินตรงนี้นานเลยค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอะค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็จะนั่งห้องนู้น เดี๋ยวนี้เริ่มอากาศอุ่นขึ้น วันนี้ตอนกลางวันก็ยี่สิบองศาค่ะ
ใช่นะตอนนี้ร้อนมากนะ
ใช่ วันนี้
แต่วันเสาร์นี้อะหนาวอีก
กลับมาหนาวอีก ชอบไหมลูกหมู หมูย่างมิโซะ
うん。
หมูมิโซะอันเนี้ยค่ะ ก็หมักด้วยมิโซะ มิริน สาเก แล้วก็หมูสไลด์อย่างเงี้ยค่ะ
あ、納豆食べないの？
นวดนวดให้เข้ากัน
うん。
納豆いらないのか？
นี่ผักในสวนเรานะเนี่ยลูกกินไปเยอะๆ
納豆食べようかな。
กินหน้าโต๊ะเหรอลูกเดี๋ยวแม่เอาให้
うん。うんうんうん。うんうん。
食べるこれ。とろろ。
うん。まず
まずくないよ、とろろさんは。体にいいんだぞ。梅干しは食べる？
いらない。
食べるちょっと。
อ่ะลูก
ちょっと食べる？
うん、いらない。
พ่อกินมันเหนียวเหนียวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แม่ไม่ชอบ เพราะว่าเวลาทำแล้วมันคันมือแม่ด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม แม่ก็เลยไม่ค่อยอยากทำแพ้อะคัน กินข้าวน้ำซุป
กินได้เหรอจากเนี่ย
納豆ってあんまり混ぜない方が美味しいと思うよ。
うん。
โอ้ยสาวสาวเบียร์เก่านะเนี่ยเรียนเบียร์ให้พ่อ
นี่นะ
อืม
อืม
อร่อยใช่ไหม
ผักชี
ใช่แม่ใส่ใบผักชีเยอะเลย พ่อแม่เก็บรากแช่แข็งไง
อืม
อร่อย มีใบผักชีเยอะมาก
อืม อร่อยนะ
อืมชอบใช่ไหม
อืม ブロッコリーコーン。うん。
やっぱなあ納豆好きじゃない。
食べるの。
ผักชีมีอีกเดี๋ยวแม่ทำ
うん。
ทำผักชีให้อีก
納豆は、うん、好き。
กินค่ะ
うん。
ไฟตอนกลางคืนเวลาถ่ายมันมืดเนาะ พี่จีบประจำที่อยู่ใต้โต๊ะแล้วเหรอลูก หืม
どうよ。
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวให้พ่อลูกเขากินกันนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มอะจะไปล้างจานแล้วก็เก็บเตาที่เราทำอาหารเมื่อกี้นี้มันมีน้ำมันกระเด็นค่ะเดี๋ยวจะไป ทำความสะอาดกันแล้วแล้วก็เนี่ยเริ่มปลูกผักแล้วนะคะอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะมีคลิปปลูกผักแล้วก็กุหลาบสวยๆปีนี้อลังการแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวรอตามชมกุหลาบนะอ่ะพ่อแว่นกันโนอาสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ